สวัสดีครับ วันนี้พบกับเมนู Singapore Sling ครับ ก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมก่อนครับ London Dry Gin Cherry Heering ครับ Cointreau Benedictine Dom น้ำสับปะรด Fresh Lime Juice แล้วก็ Grenadine Syrup ครับ วิธีการทำก่อนอื่นนำ mixing glass ครับหงายขึ้นมา จากนั้นรินส่วนผสมแรกครับ London Dry Gin สามสิบมิลลิลิตร ครับ ตามด้วย Cherry Heering อีก สิบห้ามิลลิลิตร ครับ จากนั้นเป็น Cointreau ครับ เจ็ดจุดห้ามิลลิลิตร ต่อมาเป็น Benedictine Dom ครับ เจ็ดจุดห้ามิลลิลิตร เช่นกัน เสร็จแล้วเป็นน้ำผลไม้ครับ น้ำสับปะรด เก้าสิบมิลลิลิตร ครับ ตามด้วย Fresh Lime Juice ครับ สิบห้ามิลลิลิตร ครับ Fresh Lime Juice เรียบร้อยครับ เทลงไป สุดท้ายเป็น Grenadine Syrup ครับ แค่ เจ็ดจุดห้ามิลลิลิตร เท่านั้นครับ ส่วนผสมครบแล้วครับ เอาช้อนบาร์มา ชิมส่วนผสม เช็ค balance ส่วนผสมก่อนนะครับ แตะที่หลังมือ อร่อยครับ เติมน้ำแข็งลงไปให้เต็มเลยครับ ประกบ bottle shaker ครับเขย่าให้ส่วนผสมเข้ากัน เปิด bottle shaker ออกมา ชิมส่วนผสมอีกครั้งหนึ่งก่อนเสิร์ฟลงสู่แก้วครับ นำแก้ว long drink ใส่น้ำแข็งครับ ให้เต็มแก้วเลย จากนั้นนำ cocktail strainer ครับมาครอบด้านบน ทำการรินส่วนผสมทั้งหมดครับลงสู่แก้ว พอดีเลยครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นตกแต่งด้วย ส้มครับ rehydrate ครับ อบแห้ง ตกแต่งคู่กับโรสแมรี่ครับ แทงลงไปกลางส้มเลยฮะ ดึงก้านออกมาครับ ทะลุออกมาเลย จากนั้นก็เติมด้วยดอกไม้ edible flower ดอกไม้ทานได้นะครับ ปักลงไปบน ส้มเลยฮะ ดึงก้านออกมาให้ทะลุ นี่ครับ จากนั้นวางลงไปด้านบนให้สวยงาม เสิร์ฟคู่กับหลอดครับสองอัน เอามาชิมส่วนผสม ค็อกเทลก่อนครับ อร่อยครับ เรียบร้อยครับ Singapore Sling ครับ